สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยห้อยใหญ่ใส่ครกมื้อนี้น้องอ้อยพาพี่น้องมา ดูบรรยากาศหน้าร้านของน้องอ้อยนะคะนอช่วงนี้ก็ใกล้อ่าเข้า ฤดูการอากาศหนาวหรือฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะกับบรรยากาศดีๆ ตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณ จะโมงนอน้องอ้อยเบิ่งก่อน หกโมงครึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาหกโมงครึ่งอากาศกำลังเย็นสบายสบายค่ะพี่น้องคะเบิ่งบรรยากาศ นี่หน้าร้านของน้องอ้อยนะคะเนาะนะเป็นบรรยากาศที่ อยากเอามาฝากท่านผู้ชมเบิ่งนะคะเนาะ ก็จะได้ยินเสียงเด็กๆจะเล่นเขาจะเล่นน้ำอยู่ฟังพุ่นนะคะเนาะเขาจะมาเล่นทุกวันเลยเสียงเด็กๆว่าแม่นเล่นน้ำหรอกจ้ะแบบว่ามันจะมีน้ำไหลเนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหน้าร้านสวยๆกับสระบัวหน้าบ้านของน้องอ้อยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศหน้าร้านของน้องอ้อย นี่ค่ะจะเห็นท่านผู้ชมจะเห็นหมอกละออง อ่อนๆนะคะ นี่ตอนนี้น้องอ้อยก็กำลังจะทำซุ้มต้นไม้ตรงนี้ให้ลูกค้าได้นั่ง กินอาหารแบบอร่อยอร่อยนะคะเนาะเพราะว่าวันก่อนช่วงที่ว่าฝนตกนะนี่ค่ะ <laughs> อันหลังคามันหัวลูกค้าได้นั่งเกือบได้นั่งกลางจ้องกินเขานะคะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะเนาะ นี่ก็ นี่บรรยากาศ หนองบัวมันจะท่านผู้ชมก็จะเห็นละอองหมอกอ่อนๆนะคะเนาะ นี่อากาศเย็นสบายค่ะวันนี้ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศ ยามเช้า นะคะ จะเห็นละอองหมอกสายหมอกอ่อนๆ พี่น้องเดอะแก๊งเดอะแก๊งหนึ่งสอง นี่นะคะน้องจะนับสู้พี่น้อง จะมาทุกเสาเลย สามสี่นี่อันนี้จะเป็นแก๊งเขานะคะเนาะ แก๊งเด็กๆจะมาทุกเสาร์ จะมาปั่นจักรยานรอบอันสระบัวแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆน้องอ้อยก็จะได้ขายน้ำหวาน <laughs> ให้กับเด็กๆนะคะเนาะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเดี๋ยว น้องอ้อยขายของอีกแป๊บนึงน้องอ้อยก็จะไปตลาด ตลาดบ้านเรา ไปตลาดบ้านเราแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าจะมีเมนูอีหยังเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะน้องพ่อตอนนี้น้องอ้อยก็ไม่ได้เตรียมเมนู ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน แต่ว่าเอาบรรยากาศหน้าบ้านของน้องอ้อยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะนี่ นะคะบรรยากาศดีๆกับน้องอ้อยก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ไส้โคกละติดตามให้กำลังใจคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะค่ะน้องอ้อยก็ อ่านทุกคอมเมนต์เลยน้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อนี่ที่เป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจกันน้องอ้อยก็คือกันนะคะเนาะก็ให้กำลังใจท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจนะคะที่ผู้ใด ประสบปัญหาจาก ยุคนี้เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสู้ๆค่ะสู้ๆอ่าบรรยากาศหน้าบ้าน เงียบสงบดีค่ะบ้านนอก <laughs> ขายของแบบเงียบๆนี่ อ่ะเดี๋ยวน้องอ้อยไปตลาดก่อนเดี๋ยวจะทำเมนูอาหารเช้าให้คุณพ่อคุณแม่ทานพอดีพ่อไอ้แม่มาเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ น้องอ้อยชอบดอกงอนไก่ตัวนี้มากเลยค่ะ ดอกมันจะสวยอันนี้อ่อนๆมันจะเป็นสีเหลืองๆแต่ถ้าหญิงแก่มันจะแดงมันสีมันจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะเนาะนี่ เดี๋ยวจะเก็บพันธุ์มันไหวอยู่ค่ะงามเป็นพุ่มสวยดอกใหญ่ขนาดเลยค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บภาพให้ท่านผู้ชมดูนะคะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องคะ เช้าขึ้นมาอีกจักน้อยประมาณแปดโมงครึ่งนะคะเนาะเมื่อเช้ามันหมอกมันก็เลยจะเห็นบ่ชัดแต่ตอนนี้สีดอกบัวสีสดใสขนาดเลยค่ะนี่สีสันสวยงามอ่ะน้องอ้อยก็กลับมาจากตลาดแล้วก็ เดี๋ยวน้องอ้อยก็กลับมาจากแต่ตลาดแล้วซื้อของเสร็จละเดี๋ยวเราจะลงมือ จอผักกาดนะคะหมูว่าน้องอ้อยซื้อผักกาดไว้แล้วก็น้องอ้อยไปตลาดน้องอ้อยซื้อหมูมาเดี๋ยวเฮ้ามาจอผักกาดกันเลยจ้า อ่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวให้อีแมน
มา ยามบ้าน
มายามบ้านบ้านบ่มีอยู่อยู่แต่เชียงแสน อันพ่อได้มากอันอยู่บ้านกันนี่ค่ะจัดงานจัดการงานให้คุณแม่ทำ นี่น้องอ้อยก็จะจอผักกาด มัดละสิบบาทสองมัดก็เศร้าบาทแล้วก็น้องอ้อยก็ซื้อหมูมา เดี๋ยวเราจะจอผักกาดแซ่บๆกินข้าวข้าวเหนียวฮ้อนๆกันเนาะจ้ะเนาะอาหารเช้าที่บ้านจ้ะแล้วก็เดี๋ยวน้องอ้อยก็จะตำบักทั่วน้ำเนาะแม่เนาะ
เอาเลยอันใดแซ่บเฮ็ดเลย
อ่าเดี๋ยวเตรียมของก่อนเด้อจ้า ทางพี่เฮ็ดหยังเนาะสวัสดีค่ะพี่สาว
สวัสดีจ้า
อืม โอ้แม่ใหญ่เอากับข้าวมาให้อีกแล้วแม่ใหญ่มาตะวัด
โอ้ แม่ของเขามาให้แล้ว
<laughs> มาให้ซุมื้อ
ไม่ไงล่ะขนมให้ไม่ไงได้กินเทียบ่
มันมัน
อืมเลย
พระเจ้ากับบ่รู้ดอกลูก
จ้า จ้าขอบคุณค่ะนี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะ
ยังมาเช้าเนี่ยกินบ่ทันกันนี่ล่ะค่ะ
อืม <laughs> แม่ใหญ่ฝากมาให้
มันบ้านใดนั่น
บ้านใดว่าสั่นมาอยู่เฮียนอยู่ซ่านจักเทื่ออะไร
บ้านเฮานี่ล่ะ
ตั้งหลายโอ้ยมันย่านคุณไปทำบุญน้ำหือใดโม่สันดอกบัดคุ้มนั่นละท่านมุททมุนคุณไปเห็น
อืม
เออ
เออเป็นตับไปอยู่คือหยังนี่โอ้ไปนอนค้น
อืม
อันเอาไปไง
คุ้มนั่นไปไหม
จะว่าไปบ่มานั่นล่ะ
ไปไปแล้วกับได้ไปนอนแม่เลยบ่ได้ฮับจักเทียบอกไม่ได้มี
อืม
โอ้นี่มันก็เป็นตาลำบากคนมันยัง
นี่ค่ะพี่น้องคะ
กลางคืนนี่มันบ่สะดวกโอ้บ่
น้ำหนาพัดอันเอียงกับก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวพี่สาว
บ่เอาแล้ว น้ำเงี้ยวต้องผัดก่อน
ไปนอนมองดวงก็ได้มองเพื่อ
น้องคะหอมขนาดเลย
ปลาถูกขึ้น ไปนอนไปอีกเนาะหวังเนาะ
ผัดก่อนผัดให้หอม
อื ม มาแล้วค่ะพี่น้องคะนี่ค่ะกับ ในเวลาตั้งหม้อแล้วนะคะเนาะเริ่มทายคิดตั้งแต่เช้าๆตั้งแต่เจ็ดโมงแต่ตอนนี้ก็แบบประมาณ แปดเก้าโมงแล้วจ้ะบ้านได้กินข้าวง่ายอยู่หรือข้าวเช้าเนาะค่ะเนาะอีพอกระจมละเดี๋ยวเข้ามาเริ่ม ทำกันเลยนะจ๊ะเนาะ อ่าตั้งกระทะร้อนๆแล้วเราก็จะรวนหมูก่อน รวนหมูนะคะ ซี่โครงหมู แล้วก็ใส่ ตะไคร้ หอมแดงแล้วก็ยังเกาะกระเทียมเฮาร่วนไปน้ำเลยจ้ะ จะได้ไม่คาว แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง เหยาะน้ำจักหน่อย ก็ ถ้าผู้ใดชอบมันก็ร่วมใส่น้ำมันก็ได้เด้อค่ะเด้อ อ๋อ รวนแบบนี้แล้วก็ เติมน้ำเลยค่ะรวด อ่าน้ำเดือดแล้วก็ตักฟองออกแล้วจ้ะเด้อ <laughs> เสียงหลานยาย อืม ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านิดนึง จอผักกาดขาดไม่ได้ค่ะน้ำมะขามเปียก หน่อย ก็ นี่ค่ะพอดีพี่สาวแก ขัวถั่วแผ่นหรือถั่วเน่าแกย่างแล้วก็มาตำนะคะเราใส่น้ำเหนียวแต่พอมี แต่ว่าถ้าจอผักกาดเราก็ใส่ด้วยนะคะอันนี้ตามความชอบค่ะหนึ่งช้อนจ้า มันจะหอมถั่วเน่าปนกินตำ แล้วก็ อือหือ หอมถั่วเน่าแล้วค่ะ เกลือใส่แล้ว อ่า ผงปรุงรส แล้วก็ ผงชูรสอ่า แล้วก็ ใส่ผักค่ะ จะใส่แบบ มันจะสูตรนี้มันจะเปื่อยนะคะเนาะผักจะกินแบบเปื่อยๆจะอร่อย อืม จ้า มามาเดี๋ยวอ่าใส่ไปเลยจ้า นี่ก็คน มาแล้วพี่น้องค่ะมาดูแล้ว อือ แต่ต้องให้ผักกาดมันเปื่อยกันนิดนึงนะคะ น้ำแห้งน้ำแห้งเดี๋ยวมาเติม หอมมะขามมากมากเลย นะน่าจะได้ที่แล้วนะคะเฟ้มโอ้โห พอแล้วค่ะพี่น้องค่ะหอมน้ำมะขามขนาดได้จ้ะ เพิ่งซีน้ำแกงก่อนอืม นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะมีพริกทอดด้วยนะคะ ขาดไม่ได้ก็พริกทอดค่ะพริกทอด ใส่ไปเลยค่ะ อืม อืม นะ ตำหมักแตงจักหน่อย อือหือน้องคะ ตำหมักแตงใส่อีปูดอง อือหือ อือหือ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะแซ่บ อ่ะว่าได้พิธีผุนข้อเสือเพิ่นจะเป็นนักเลงค่ะ
จั่งซี้ตลอดอยู่พุ่นคือกัน
<laughs> ไม่ให้ใส่สายตาออกกล้อง <laughs> นี่ค่ะ อืม
เขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นจอประกาศ
จอผักกาด นี่ค่ะฮ้อนๆค่ะพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันจ้า อืม
สุดยอดอาหารจอผักกาด
ก็เป็นครั้งแรกคือกันที่น้องออยจะได้ซิมฝีมือพ่อตักแกง <laughs> อือหือ
อืม
นี่ค่ะ นี่อาหารเช้าตำมักแตงกับเจาะผักกาดเบิดหมอพญาเล็กตักพักคอนอยู่กัน
แล้วตา
ถ้วยพี่เบิด
เอาผักลงมา
นี่ค่ะ
ใส่
อ้าวซ่อนน้องตังซ่อนมาลูก
พ่อพ่อ
จักสี่หาอัน จ้ะอือหือ
อืม
อ่ากินค่ะกิน เอาไว้ข้างหลังก็ได้พ่อ นี่ตั้งทึ่งถังนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยหลานก็ได้เวลานอนแหละ อ่าเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันแซ่บๆค่ะฮ้อนๆนะคะพี่น้องค่ะจอผักกาดกับตำหมักแตง
อ๋อคือตำแต่บัดนี้โต๊ะ
อืม ทางผมมันตำอ่ะกินเลยจ้ากินเลย
มาเด้อไผอยากแซ่บ
มันเด้อค่ะเด้ออาหารพื้นบ้าน
จอผักกาดกับตำบักแตง
เอาแม่ไปนั่งข้างคุณน้องตังนั่งทักไกพอ ก็เขามีกล้องเดียวนี่บอกอีมันคู่กันบ่ล่ะ
กูกูเอาเขามาจกละ
ถ้าได้กด
เออเออจานมาจก
นะมากินไม่เห็นดอกพญาเล็กนั่งบังแล้ว
อืม
เอามากินน้ำแน่แต่หมักแตง
สี่หาว่าซั่น ลูกบอกสี่หาพี่มาพี่
อาจารย์
เกิดมาใส่
โอ้ยเสียแม่จะเป็นสมแม่ลูกแม่ค่ะค่ะเอ้า เอาเอามายังนี่
พวกเขา
กินข้าวอยู่
หน้าแม่ยอกินข้าว
เอิ้นพ่อกบเนี่ย
เออเดี๋ยวคุยเจ้าของขับรถอยู่บนติ
อืมอืมอืม
ยัง
พ่อนั่งโต๊ะเดียง
มาเด้อกบ
แข้งขาก็ทำ
ร้านค่ะ
มาเด้อกบเอ้ยกินข้าวกบ
กัน นั่งดีๆ
ยัน
นั่งเลย
จำแจงป้อนน้องแน่นบ่เผ็ดนี่
โอ้ย
ยังพอ
ก็ได้นั่งเหรอ ที่ผู้หวง
พ่อยี่เล็กนั่งริมบ่แม่นหยังดอก
ไหนพ่อ
โต๊ะมันก็เลยเงื่องขึ้นจังซี่
เขาเขียนแล้วเขาเขียนเขาแห้ง
พ่อพ่อเจ้าหันหลังใส่กล่อง
ไปไปไปให้ตาเล็กนั่งให้ตาเล็กนั่ง
ไปยังบเอานั่นออกฮะไป
เก้าอี้
พุ่น
พ่อมัน
ยังบเอา
แม่เก้าอี้ไหม
นั่งพี่
อืม
โอ้ยสิสวัสดิ์ศาสตร์เด้
คือกัน
อืมอ่ะเดี๋ยวไปที่บ้านเนี่ย อิ่มแล้วจิพ่อ อิ่มแล้วบอก
อย่า อย่าเห็นกล่องเลยแสบอีกแล้ว
ตักมาเติมอีกที่ใหม่ย่างอยู่ในหม้อ
ดีมา
นะแซ่บเนาะแซ่บตำบักหุ่งเออตำบักหุ่งตำบักแตงจอผักกาดกินน้ำข้าว ข้าวเช้าข้าวฮ้อนๆพี่น้องค่ะ
แซ่บจนเขาเบิดจานล่ะธรรมดาบ่กินหลายปานนี้แซ่บจอผักกาด
ผักกาดเนาะ ทำหมูกัน ค่ะถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ของน้องอ้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องอ้อยน้ำแน่ด้วยจ้าเด้อกันวันนี้เอาบรรยากาศการกินข้าวในครอบครัวมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะกัน จังใดก็ลาไปก่อนนะคะเนาะเนาะพอเนาะไปแล้วค่ะเออเอฟเฟกเศร้า เฟกเฮา <laughs> เอ้ย เขาสิไปแล้ว
ดังแน่ๆเห็นบ่มันเสียงดัง
เขาสิไปแล้วมาคอโป๊กโป๊กอีหยังอยู่นี่ดิ
นั่นตกโปะ
เออโป๊กโป๊ก จ้าประกันนะจ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
อืม
เขาเว่ากันอยากเว่าน้ำติโป๊กโป๊กโป๊กติ
ถ้าลองเว้าดีๆเด้อสูเฮาเว้าอีหยังมันเว้านำเบิดเดี๋ยวนี้ สดเอามาลามักแตะตำบักแตงมันแซ่บอยู่เด้อไปที่